หัวหน้าที่มีลูกน้อง
ครับ
แล้วต้องรับ direction นี้ลงมาเนี่ยครับ
ครับ
ผมมองว่าหัวหน้าน่าจะดูประมาณ 3 เรื่อง
ครับ
นะครับอันแรกเลยเนี่ยหัวหน้าต้องดูว่าต้องเข้าใจก่อนว่าองค์กรจะทำเรื่อง talent เนี่ยองค์กรเขาอยากได้อะไร ทำไปทำไม
ครับ
ประโยชน์ที่องค์กรจะได้รับคืออะไร และประโยชน์ของตัวหัวหน้าเองเนี่ยที่จะได้รับคืออะไรเนี่ยขอให้เคลียร์ตรงนี้ให้ชัดๆเพราะไม่งั้น
คืออะไรเออครับ ครับครับ
commitment มันไม่มานะเดี๋ยวมันจะไปคิดว่าเอาอีกแล้วเหนื่อยอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นขอให้เคลียร์ก่อนว่าทำไปทำไมองค์กรเขาอยากได้อะไรกันแน่แล้วตัวเราได้อะไร
เออ เออเออเออครับ ครับ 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 พี่วสันต์มีสักข้อสองข้อไหมครับว่าสมมติผมเป็น leader เนี่ยแล้วถ้าผมแบบโอ้โหพัฒนาผู้นำได้ผมจะได้ประโยชน์อะไรครับพี่
มันมีอันหนึ่งบอกว่า leader build leader ใช่ไหม
ครับ
พอเราพัฒนาคนแล้วคนคนนั้นโตเนี่ย
ครับ
โดยปกตินะองค์กรจะมองว่าไอ้คนนี้เก่งจริง
เออเออ
สามารถสร้างผู้นำรุ่นใหม่ๆได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันฝากงานที่มันเป็นงานสำคัญโปรเจกต์ใหญ่ๆให้กับคนคนนี้ได้
อ๋อครับครับ ครับครับ